Quick Shifter ทำงานยังไง โดยปกติแล้วการเข้าเกียร์จะต้องกำคลัตช์แต่ถ้ารถของเพื่อนๆมี Quick Shifter ก็สามารถเข้าเกียร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์มันมีประโยชน์มากๆเลยครับสำหรับการแข่งขัน เพราะไม่ต้องมาเสียเวลากำคลัตช์เวลาเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถตัดสินแพ้ชนะได้เลย และการทำงานของมันก็คือเมื่อเราเปลี่ยนเกียร์ Quick Shifter จะทำงานเข้าไปตัดรอบของเครื่องยนต์ผ่านกล่อง ECU ที่ควบคุมการจุดระเบิดและการจ่ายน้ำมันทำให้กำลังของเครื่องยนต์หายไปชั่วขณะเป็นการลดแรงกระทำต่อชุดเกียร์เพื่อให้ก้ามปูสามารถดันฟันเฟืองเกียร์ให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลและการใช้งานของมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อยู่ที่เกียร์2นะสังเกตที่เกียร์ ก็ต่อขึ้นได้เลยผมไม่ได้กำคลัตช์นะ ต่อขึ้นก็ของ Ducati Monster 821นะเพื่อนมันได้ทั้งขึ้นแล้วลงนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวลงให้ดู นี่ลงลง
และเพื่อนๆหลายคนอาจเข้าใจผิดว่ารถไม่มี Quick Shifter ก็สามารถเข้าเกียร์โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์ได้เหมือนกัน ใช่ครับ มันเข้าได้ แต่มันเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆครับ เพราะมันจะทำให้เฟืองเกียร์ของเพื่อนๆสึกหรอ และเข้าเกียร์ไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากเข้าเกียร์แบบที่ไม่ต้องกำคลัตช์ผมแนะนำครับ ควรไปซื้อ Quick Shifter มาติดจะดีกว่า ของแบรนด์ไทยก็มีครับ ECU Shop